นี่กะทุรีเอ้ยทุเรียนนะสัน <laughs> เงาะพันธุ์โรงเรียนกับพี่น้อง ทุเรียนขึ้นสมองแล้ว ออกดอกแล้วดอกกำลังบาน ต้นนี้จะออกก้อนทุกปีเลย ดอกกำลังบานพอมาเจอแล้งทีนี้ดอกก็จะแห้งร่วงหล่นไปแล้ว พอแต่ฝนมาติดเล็กน้อย ติดกับสิลูก เล็กแลนไม่มีเนื้อ ก็ไม่ได้ผลผลิตอีกทุกปีปีนี้ต้นนี้ไม่เคยได้ เนื้อรีบแบน ขายไม่ได้ เหนื่อยใจกับวิถีเกษตร คนชาวสวนเงาะ ตอนนี้ยางพารามีราคา แต่ว่าไม่รู้ว่าเงาะจะผลผลิตเป็นยังไง เพราะว่าปีนี้มันแล้งเกินค่ะพี่น้องเอ๋ย ต้องทำใจละ เป็นที่ฟ้าฝนฟ้าไม่เอื้ออำนวย ชาวเกษตรก็ต้องยอมรับชะตากรรม เพราะว่าฝนฟ้าไม่ถูกต้องตามฤดูกาลเราก็จะไม่ได้ผลผลิต ไม่มีรายได้